คลิปที่แล้วผมสอนคำว่าเซ็งเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ ก็คือคำว่า sick ซึ่งก็มีคำแปลเดียวกับคำว่าป่วยหรือไม่สบาย I am sick แปลว่าฉันป่วยก็ได้นะฮะหรือว่าฉันเซ็งก็ได้ ขึ้นอยู่กับบริบทณเวลานั้นที่คุณต้องการจะสื่อออกไป แต่ถ้าคุณเบื่ออะไรเนี่ยคุณเซ็งอะไรเนี่ยคุณใส่คำว่า of ตามหลังคำว่า sick เข้าไป เช่น I am sick of the traffic ผมเบื่อการจราจรหรือว่า I am sick of you กูเบื่อมึง กูเซ็งมึง อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีนักเรียนท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า แล้วคำภาษาอังกฤษที่ตรงข้ามกับคำว่าเซ็ง นอกจากคำว่า happy เหรอฮะ ซึ่งคำว่า happy เนี่ยใครๆก็พูดกันรู้จักกันอยู่แล้ว เหมือนจะเป็นภาษาไทยไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้ามีความสุขก็บอกว่า I am happy ถ้ามีความสุขมากก็บอกว่า I am very happy I am so happy แต่มันจะมีคำขีดสุดของภาษาอังกฤษที่เป็นสำนวนที่บ่งบอกถึงคำว่าสุขสุดๆนะฮะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆคือ I am extremely happy I am extremely happy มันจะมีสำนวนภาษาอังกฤษผมขอเสนอคำสำนวนแรกเลยเนี่ยคือ I'm on cloud nine I am on cloud nine ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าฉันอยู่บนเมฆหมายเลข9ซึ่งเลข9เนี่ยที่มาที่ไปยังไงไม่ทราบได้ใครทราบฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ I'm on the cloud nine อีกสำนวนหนึ่งที่อยากนำเสนอเนี่ยซึ่งสำนวนนี้เนี่ยเป็นตรงกับชื่อเพลงของวง The Carpenters ด้วยนะถ้าใครเกิดทันนะวง The Carpenters จะมีเพลงฮิตหลายเพลงเลยไม่ว่าจะเป็น Please Mr. Postman แล้วก็ชื่อนี้ก็เป็นชื่อเพลงด้วยนะ Top of the World I'm on the top of the world ฉันมีความสุขมากเลยเหมือนอยู่เหนือโลกใบนี้ แล้วก็สำนวนสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอซึ่งเป็นสำนวนตรงกับสำนวนของไทยด้วยนะครับ ก็คือสวรรค์ชั้น 7 นั่นเอง ฉันมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์ชั้น 7 I'm in seventh heaven I'm in seventh heaven ฉันมีความสุขเหมือนอยู่ในสวรรค์ชั้น 7 สมมุติว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันท้าทายเข้ามาในชีวิตคุณ และคุณก็ต่อสู้กับมันข้ามอุปสรรคมันจนคุณทำได้สำเร็จ และคุณก็มีความรู้สึกว่ามันมีความสุขสุดๆ และมีฝรั่งถามคุณว่า How do you feel? How do you feel? คุณก็เลือกตอบไปได้เลยฮะสามสำนวนนี้ I'm on cloud nine I'm on the top of the world I'm in seventh heaven เลือกตอบได้เลยครับ ถ้ารู้แล้วก็ speak out speak out ดูแล้วรู้เรื่องฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพจ English by ครูเอ็ดดี้ด้วยนะครับ